I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days
แบบนี้นะครับเป็นวงกลมเชื่อม สนิทไม่มีจุดเริ่ม
I've been held in your care.
ต้นไม่มีจุดสิ้นสุด เป็นทองคำอันเป็นธาตุอันบริสุทธิ์และถาวรนะครับเป็น
From the moment that I wake
หมายสำคัญของชีวิตสมรสที่บริสุทธิ์และก็ยั่งยืนครับ
until I lay my
บ่าวสาวจะมีการให้กันและกันนะครับเป็นเครื่องหมายแห่ง
head,
การสมรสที่เป็นตราประทับดวงใจ
oh, I will sing of the goodness
ของท่านทั้งสองตลอดกาลนานตั้งแต่บัดนี้จนนิจนิรันดร์นะครับ
of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You will lead me through the
ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคนทั้งคู่ นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สำคัญยิ่งของพี่น้องทั้งคู่ในการรับศีลมหาสนิทด้วยกัน ในฐานะที่เป็นครอบครัวใหม่เป็นครั้งแรก พิธีมหาสนิทนับเป็นพิธีที่สำคัญอย่างยิ่งต่อคริสตชนนะคะ
I have lived in the goodness of God. Yeah. And all my life you have been faithful.
เนื่องจากว่าเป็นเครื่องยืนยันในความรักขององค์พระเยซูคริสต์ที่มีต่อผู้เชื่อ ซึ่งพระองค์ได้ทรงยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อยกมนุษย์ผู้เชื่อวางใจในพระองค์
อยากขอบคุณแคริสมากครับที่รับรักคนอย่างผม ไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะมีคนที่เก่งที่พร้อมแล้วก็รักพระเจ้ามากๆมารักผมมันผู้หญิงเป็นลูกสาวของพระเจ้าคือมันเป็นเกียรติอันสูงสุดเลยขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณที่เสียสละหลายๆอย่างแล้วก็ที่รักพระเจ้า
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับความอดทนในบางครั้งที่ก็ไม่ได้น่ารักเลย <laughs> ขอบคุณที่เดินเคียงข้างกันในงานรับใช้ ขอบคุณที่เป็นคำตอบในทุกด้าน แล้วก็ขอบคุณที่ support ในทุกพันธกิจที่เรารับใช้ร่วมกันจริงๆ ขอบคุณพระเจ้าแล้วขอบคุณนิวายที่มีวันนี้ เพราะว่าไม่คิดว่า จะมีใครสักคนที่รักเราด้วยใจจริงๆเนี่ย จากอดีตที่ผ่านมาก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness.